เนี่ยเพื่อชีวิตได้นะ
ได้ดิ
โอเคมา
โอเคเลย
music ครับพี่ สวัสดีเพื่อนร่วมชาติ นิมนต์เลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยรอบนี้ใครอย่ายุ่งนะ
ทำไมอะ
มกทายกกับหลวงพ่อเขาเหมาแล้ว
หลวงพ่อ
โอเค
กลับไปข้างหลังกลับไปข้างหลัง ให้เพื่อนร่วมชาติมารับประเทศไทยเยอะ เมตตามหามงคลละแด่สาธุชนละติดหลวงพ่อคูณ หลังไหลเข้ามาทำบุญละพรหลวงพ่อคูณขอให้รวยให้รวย ชั่วดีอยู่ในกะโหลก มาเคกโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดี
เฮ้ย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 อะไรวะ